วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังของเป็นต่อ ซิทคอมที่มีมานานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ คุณพร้อมที่จะเห็นหรือยังคะพร้อมที่จะเห็นหรือยังคะ
โอ้โหนี่ครับแบบนี้ไหลลมบ้าหมูแล้วมั้งพี่น้องดูพ่อบุ๋มแล้วต้องทำไงวะหายปอดสิครับเหรอ
Lady Jackie ค่ะ
คุณสาลี่
เอาละค่ะทุกคนคะขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Lady Jackie
วันนี้จะสรวนนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าถ่ายทั้งหมด เจ็ด งานในวันเดียว
เวอร์ค่ะ แต่วันนี้มาในลุคคุณ
สาลี่ที่ยังไม่ได้แปรงแต่ว่าแต่งหน้าทำผมแล้วเจอกันได้ในเป็นต่อนะคะ
เออ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังของเป็นต่อ ซีรีส์ที่มีมานานกว่า สามสิบ ปี
ซิทคอม
อ๋อซิทคอมที่มีมานานกว่า สามสิบ
ยี่สิบ ค่ะ
โอเคซิทคอมที่มีมานานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
อุ้ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งหรอ
ใช่ ปีนี้ปีที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือมีน้องสาลี่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง
รู้สึกว่าดีใจมากเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแบบ
ซิทคอมประวัติศาสตร์
เออ
วันนี้นะคะ อาหารกลางวันของเรานะคะ เป็นส้มตำค่ะ
ตำและตำและไก่ทอดและลาบ
ซึ่งชอบมาก
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
เป็นไงคะ คือ
ที่สุดช่ำทุกมื้อที่มาถ่ายของเป็นต่อนะอาหารช่ำทุกมื้อแล้ว
เดี๋ยวเราจะพาไปบาร์บางบาร์
สถานที่เกิดเหตุต่าง
สถานที่เกิดเหตุต่างๆ ฉันจะบอกเลยว่าในฐานะที่ฉันเป็นนักแสดงที่ได้เข้ามาทำการแสดงในบางบาร์อาหารในบางบาร์ทุกเมนูอร่อยหมด
ๆอ๋อ
ไม่ใช่ prop กะโหลกกะลากระปุ้งกระแปงนะจ๊ะ
อย่างทำอุ่นทำร้อนให้นักแสดงได้กินจริง
เอาหรอไม่ใช่ mock up หรอ
No mock up ค่ะ พี่พ็อปพร้อมมาจุดไฟมันจะมีแบบ
หม้อไฟ
ต้มอะไรตลอดเวลาเห็นไหมนางมาจุดไฟให้ตลอดอาหารอุ่นตลอดเวลาจ้ะ
วาย
และหมูหมดผักหมดเติมตลอดจ้ะต้มอยู่ตลอดจ้ะ
เพื่อมาถ่ายนักแสดงก็แบบเธอสิในเรื่องเป็นต่อเขาจะกินจริงกันเลยอะ
เออ
เพราะว่าอาหารอร่อยกินจุบกินจิ๊บ
กินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บแต่แดมแต่แดมแต่
ซึ่งตอนนี้ดาราสาวกำลังขมักเขม้นอ่านบทอยู่นะคะ
ฉันว่าสไลด์บทผ่าน
อืม
สไลด์ไม่หยุดเลยดิฉัน
เพราะว่าวันนี้มีดาราสาวเก้าฉาก
ถือว่าน้อยนะ
จริงเหรอ
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วที่มาสิบกว่าฉากไม่มีพักเป็นดาราก็ไม่ได้ง่ายนะคะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ยากค่ะเป็นกันเยอะๆนะคะ
ซึ่งเขาถ่ายกันที่ชั้นอะไรคะ
ชั้นล่างค่ะจะเป็นสตูดิโอที่มีทุกฉากอยู่เรียงรายกันเดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนไปดูนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะพาแบบคุณผู้ชมไปดูฉากต่างๆของ X Studio ดีกว่า
ตอนนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวฉันพาไป
แล้วเธอรู้เหรอตรงไหนคืออะไร
ไม่ไงก็แอบแอบพาเยข้าวไปเพราะเยข้าวเคยมาทำงานบ่อย ในขณะที่เธออ่านบทเดี๋ยวเธอไม่มีสมาธิ
อ๋อได้
เดี๋ยวเราค่อยพากันไปที่ในฉาก
เออ
เออโอเคเขาบอกอีกนานเลย
ข้าวก็เป็นนักแสดงสาวรับบทเป็นเอ่อเป็นแม่ของน้องสาลีเห็นไหมแต่งตัวมา match กัน
ขาวขาวเทาๆดำๆเหมือนกัน
อันนี้ก็คือชื่ออะไรคะสาลีสาลีคู่
สาลีคู่ได้
ลูกไปขี้มาค่ะ
อะยังไงเยข้าวทำไม
ใครคือเยข้าว
อ่าวันนี้เยข้าวแต่งตัวยังไง
ใครคือเยข้าว
ขอบใจมากนะ แล้วกูกลับมาให้มึงหรอกนะ คงลูกจริงๆเลย
กูไม่ใช่แจ็คกี้กูไม่ใช่แจ็คกี้
ดาราสาวเป็นบ้าแล้วนะคะตอนนี้
แต่ละมือแต่ละ day
เดี๋ยว
วันนี้จะให้น้องหญิงใส่เสื้อผ้าสีอะไรคะท่านพี่
ดูทุกวันและทุกอย่างจะดีเอง
สาธุ เดี๋ยววันนี้เราจะให้สมาธิของเธออยู่ที่บทก่อน
ฝากยายข้าวด้วย ถ้าเกิด entertain ไม่ได้ รอบหน้าจะให้ไม่ให้มีแขกรับเชิญละ
ใช่ ต้องทำให้ดีนะคะหน้าที่เนี่ย
ถ้าเกิดว่าออกเดี๋ยวจะตัดยายข้าวออกแล้วเป็นฉันภาคแทน
เออ
คือ TikTok
ใช่ เดี๋ยวฉันเติมเองไม่ต้องห่วง
แล้วก็อย่าไปเตาะช่างไฟจนเขามาฟ้องอ่ะ
แน่นอน
ไม่ต้องห่วง
ฟ้อง
โดนแน่ไปละ
Lady Jackie ค่ะ
ตามแม่มา
เออ
เราอยู่ที่ X Studio
เดี๋ยวเราจะพาคนดูนะคะ ไปดูว่า
ใน X Studio เนี่ยมีฉากอะไรบ้าง
เดี๋ยวข้าวจะพาฉันไปไหน
นี่
วาย
เข้ามาเราก็เจอตึกโรมันก่อน
มันคือตึกอันนี้หรือเปล่าอัครบริบดินเดชา
ตึกอะไรอะโคย
ตึกอัครกินกับบินเดชา
ตึกอัครกินบดินกดินเดชา
นี่นะคะก็จะเป็นแบบ
feel เสาโรมัน feel คาเฟ่ฝรั่งเศสได้
ตึกแรกเป็นสองที่เลย มุมซ้ายกับมุมขวาเป็นสอง location ทันที
หรอ มุมนู้นหรอ
อ่า มุมนู้นก็จะเป็นตึกโรมันอันนี้เลยเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นตึกคาเฟ่
อันนี้ก็จะโรม
เออ
ในฝรั่งเศส
เป็นสองอัน
อุ้ยแล้วเขาไปลึกๆในซอยนู้นไหมคะ
มาปุ๊บพอถัดมาอีกอันนึงเห็นปะมุมนี้มันเป็นนี่แล้วซอยซอยเก่าร้านขายยางงมาก
มันเป็นไทยเลยเหรอ
เออมาร้านขายยารับรับยาก่อนซื้อยาก่อนไหม
คันนี้รับยาช่องสามนี่นะคะ
มีร้านขายยาเลยนะพอเดินเข้ามาในซอยเป็นอีกหนึ่ง location
ก็จะเป็น feel ตึกแถวเก่าๆนิดนึง
เก่าแต่ก็ไม่มากก็แบบประมาณยุคกลางๆ
มันจะเป็นเรื่องอะไรได้คะเนี่ยโฟคิง
เอาโฟคิงก็พอได้
พอได้
เก้าศูนย์หรอแต่ฉันไม่ได้เกิดเก้าศูนย์นะฉันเด็กกว่านั้นนะ
นี่ค่ะร้านขายยามีฉากข้างในเป็นยาให้ด้วยนี่
เราเป็น feel แบบว่าเหมือนจริงเหมือนริมถนนกรุงเทพจริงๆเลยนะคะ
นอกจากยาแผนปัจจุบันแล้วก็จะมีเจริญพาณิชย์มีสยามอะไร
ขายอะไรอ่ะเจริญพาณิชย์ขายอะไร
ขายเอารวย
ขายอะไรก็ได้
ร้านขายยา
เออเอาความจริงแล้วมันขายอะไรก็ได้แต่เป็น feel แบบตึกแอบแอบอุ้ยเขาเขาทำเนียนมากเลยนะคะแบบว่าเป็น
เป็นประตู
อย่างนี้เลย
เป็นรูๆเห็นไหม
คือ
ประตูเลื่อนอ่ะ
อ๋อฝั่งนี้ก็จะเป็นยาแผนจีนยาแผนโบราณห้างขายยากงผิง feel นี้ทุกคนจะเห็นตรงนี้เหมือนเป็นแบบเมืองถูกปะ
ลาด feel ลาดดำเนินปะ
feel ลาดดำเนิน feel แบบ
กรุงเทพชั้นในแล้วถนนถนนนะเขาทำตีทรงตีเส้นแบบเหมือนจริง
อ่ะโซนนี้ก็ยังเป็นแบบแถวอยู่อันนี้โรงแรมโกเตงนะคะ
โรงแรมน้องเซ่
อันเนี้ยข้างในเขาก็จะมีฉากซ้อนฉากเข้าไปอีกนะหนูเคยขึ้นไปดู
ห้องเป็นสตูอยู่ข้างใน
เออมันเป็นสตูอยู่ข้างในแล้วแต่จะเซตว่าอะไรแต่ตอนนั้นน่ะหนูเคยมาแล้วมันเป็นแบบคุกเหมือนคุกแบบในหนังสมัยก่อนคุกอยู่ชั้นสองคุกอยู่ชั้นสอง
มันจะมีลูกห้องที่เป็นลูกกรงเหมือนเหมือนทางเดินในมออะไรอย่างเงี้ยพอได้เนาะออฟฟิศออฟฟิศ
ตึกเหมือนแบบมหาวิทยาลัยเอออันเนี้ย feel เนี้ยเหมือนเราเดินอยู่ในมอแบบ
ออฟฟิศก็ได้นะออฟฟิศก็ได้มหาลัยก็ได้
เหมือนเราเดินอยู่ในแบบสาทงสาทรอะไรอย่างงี้นี่คาเฟ่
คาเฟ่ขายแต่วันนี้ไม่ขายค่ะ
อ้าวแต่ปกติเขาขายจริงปะ
ไม่ขาย
อ๋อเป็น set up หรอ
ใช่ set up mock up
หุยอันนี้เป็นแบบ
มีเค้กมีเค้กมีหมดเลยนะ
ไหนดูซีเค้ก
มีหมดเลยยังมีค้างอยู่เลย
หรอ
คาเฟ่
ก็อยากให้ทุกคนเห็นนะทำไงอ่ะนี่เป็นตู้คาเฟ่เป็นตู้เค้ก
พอเวลาขายจริงทีมพออะไรก็มาเติมนิดหน่อยทำกาแฟกาแฟได้เหมือนจริงไง
น้องเอเลนได้กินกาแฟบัตตาค่ะ
ตึกนี้จะเป็นตึกเหมือนสำนักงานดูมีความเป็นเมืองเป็นอะไรเอ๊ะเหมือนเขามีถ่ายโฆษณาเหรอเหมือนเขามีถ่ายอะไรสักอย่างในนี้
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ Lady Jackie ค่ะ
อันนี้ตึกใหม่เหรอหนูมาไม่เคยเจอเลยอ่ะ
ตึกนี้คือโรงพยาบาลค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะโรงพยาบาลมองข้างหน้าก็โรงพยาบาลได้แต่ก็จะเป็นโรงพยาบาลแบบไม่ใหญ่มากแต่ข้างในดูเป็นโรงพยาบาลแบบดีๆเลยวันนี้เราไม่ได้ถ่ายที่นี่
เออ
ก็ยังเข้าไปดูข้างในไม่ได้แต่ข้างในก็จะมีความเป็นแบบ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลใดๆเป็นห้อง
ของเขิงเตียงอะไรอย่างเงี้ยหรอ
วายนี่ได้หลายอย่างเลยเนี่ย
อ่ะแล้วเดี๋ยวไปหลังสุดจึงฉันชอบวันนี้ฉันเคยมาแล้วโซนด้านหลังเห็นไหมอันนี้คือหลุดมาอีกที่หนึ่งเลยเหมือนไม่ได้
อุ้ย
แอคแต่นี่
ช่ำมากอุ้ย
ค่ะ อันนี้เป็นเรือนไม้เรือนไทยเรือนไทยไม้
บ้านของใครของใครก็รักเรือนเขา
เขาไม่ให้เราเข้านะคะเพราะว่าเราไม่ได้เช่าต้องถ่ายเฉย
ดูดีนะ
ตึกไม้
ดูตึกไม้เป็น
อุ้ยมีบึงมีแบบบึงบัวบึงอะไรเอาไว้สำหรับละครพีเรียด
ใช่แล้วพอข้างๆขยับมาเป็นแบบเขาเรียกยุคอะไรนะเหมือนยุครัชกาลที่ห้าน่ะ
เออ
ตึกแบบตึกปูนโบราณ
คฤหาสน์คฤหาสน์แบบ
หลายเรื่องหลายเรื่องถ่ายที่นี่
เช่นมีตัวอย่างไหม
ลืมละ
เห็นไหมเห็นไหม
นั่นไง
เห็นไหมเห็นไหม
เขาว่าเขาไล่นก
เขาไล่นก
เขาไล่เราเขาไล่เรา
มันต้องมีค่ะฉ่ำมาก
ผู้หญิงแม่
เออ
เป็นด้านในเลยค่ะ
เออแอปเดินสิเดี๋ยวจะเอาไปใส่เพลง
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
สำเนียงการพูดจาของหนูมันคุ้นๆมากเกิดในซ่องเหรอจ๊ะ
ดาราสาวกำลังจะเข้าแล้วใช่ไหม ลดมากเมื่อกี้แบบลดเตรียมตัวเข้าแล้วซับหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะพาไป เรื่อยๆได้เลยแต่ว่ามันก็มีแบบสนุกสนาน
หายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน
เอาจริงนะตอนนี้เยข้าวดีทุกอย่างเลยหน้าเนื้อผิวพรรณแบบดีคางก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ
เออคือตอนนี้ดีหมดทุกอย่างคือเริ่มเป็นสาวเป็นอะไรอยากให้ไป
หนวด
โกนหนวดเอาแพะตรง
ตรงนี้เลเซอร์
โกนออกก่อนได้ไหม
บางวันก็มีเขาหงอกด้วยนะอยู่
รอเลเซอร์
จะสวยก็สวยไม่สวย
ลูกค้าเขาได้เข้าประจำเลยชอบมากเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะเป็นผู้ทำเอง
เออ
ลูกค้าลูกค้ามาเลย
ซับหน้าค่ะ เดี๋ยวเขาเรียกแล้วเดี๋ยวไฟไหม้ค่ะเราจะพาไปดูข้างในกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าบางบาคอนโดแต่ละที่เป็นไงบ้าง
ต้องดูว่าเขาจะเปิดไฟให้เรากี่ที่แต่ถ้าสมมติไม่เปิดก็
แอบถ่าย
ก็แอบถ่ายเอา
เก็บจ้า
วันนี้เหมือนจะมีบ้านพี่ต่อเลยมั้ง
ปกติไม่มี
คอนโดปะ
ปกติฉันจะอยู่แค่บางบากับออฟฟิศ
อ๋อวันนี้ไปที่คอนโด เจอเลยที่ในตำนาน ยี่สิบ ปีฉากแรกจะเป็นที่ไหนคะคอนโด
บ้านพี่ต่อ
บ้านพี่ต่อ
คิดว่านะคะซึ่งยังไม่เคยไปบ้านพี่ต่อเลยค่ะนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นบ้านพี่ต่อ
นี่เข้าไปนี่นี่นี่ตะกี้ไป
มั่นใจอีกแล้ว คุณพร้อมที่จะเห็นหรือยังคะโอ้โห เราต้องพกไฟของ คุณพร้อมที่จะเห็นหรือยังคะพร้อมที่จะเห็นหรือยังคะ
อุ้ยครั้งแรก
ที่นี่คือสตูการถ่ายทำของเราค่ะด้านขวามือนี่ที่คุณจะได้เห็นนะคะเป็นมินิมาร์ท
ขวามืออ๋อเนี่ยเป็นมินิมาร์ทใน
อันไหนที่ไม่ได้ใช้นี่ไงบางบ่า
หรอ
เธอไปถ่าย insert เอานะ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวตามเธอไปก่อนตอนนี้เราอยู่กันที่คอนโดพี่ต่อ
พี่หวัดดีนะคะ
ประเด็นที่แจ็คกี้บอกบางบา
ใช่ในฉากดูใหญ่มากหมายถึงว่าเวลาดูซีรีส์อ่ะ
เออดูใหญ่เนาะ
คือใหญ่มาก
อันนี้คือมินิมาร์ท แล้วมีฉากไหนอีกอันนั้นคือออฟฟิศป่ะ
ใช่
โอ้ยคือทุกฉากมันเรียงกันอย่างนี้เลย
ใช่
ก็จะข้ามไปข้ามมาอยู่ในนี้นะคะ
ทุกคนได้เห็น
โอ้ยเก๋อ่ะ
นี่ก็จะเป็นร้านของเซมินกับพี่ธงธงชื่ออะไรนะในเรื่องก็จะเกิดอยู่ที่นี่
ทุกมันก็จะเชื่อมไปที่หน้าหน้ามินิมาร์ทได้ถูกปะ
ใช่
ปกติเขาก็จะ
เรื่องที่เปิดประตูก็เดินเข้ามินิมาร์ท
อ๋อ
ก็เราก็จะไม่บอกนะแบงค์อะไร
แหมเขาดูสีเขาก็ไม่รู้เลยเหรอ
ฉันใกล้เก็บ
เดี๋ยวพื้นพังนะคะ
พื้นพังขำดูอ๋อกงกวง
เออ
เดี๋ยวฮารูฟึบ
เออ
นี่ก็เป็น mock up ใดๆเอ่ย
บางอย่างก็เป็นของจริง
อ๋ออย่างเช่นอาหารในบางบา
ก็เครื่องจริง
เออ
แล้วเขาลือเกือบทุกรอบนะ
เอ้าเหรอ
ใช่ก็เหมือนรอบก่อนไม่ใช่สตูนี้รอบก่อนอะถ่ายสตูหนึ่งพอถึงเวลาเขาก็ถอดทั้งหมดพอถึงคิวถ่ายเขาก็มาประกอบใหม่
อ๋อเหรอ
ใช่
นึกว่าอยู่นี่ถาวรเขาก็ต้องทำทุกอย่างเหมือนเดิมมาเหรอ
ถูกต้อง
โอ้ตายละ
มันมีกลไกอันซับซ้อนค่ะในการประกอบ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันไหม
ขอโทษด้วยนะเพื่อนที่มารบกวนอ่ะพักผ่อนเยอะๆนะมึงอ่ะไปต่อที่บางบาดีกว่าเดี๋ยวกูเลี้ยงเองป่ะ
กูขอให้มึงเลี้ยงที่บางบาตั้งแต่แรกมึงก็ไม่เลี้ยง
พอดีได้ข่าวมาว่าพี่ต่อไม่สบายนะคะ ก็เลยซื้อโจ๊กมาฝาก ไม่ได้มาเนี่ย
Lady Jackie จ้า Lady
อ้าวนี่เหรอคะห้องน้ำ
ห้องนอนพี่ต่อค่ะ
อ๋อไม่ใช่ห้องน้ำหรอฉันนึกว่าห้องน้ำ
เขาให้เรามาหลบอยู่ในห้องนอนพี่ต่อก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะทำการแสดงข้างนอกและนี่แหละค่ะห้องที่ไม่ได้ใช้ก็จะเป็น feel นี้ บาปบุญคุณโทษ
ทำไมหน้าดำมาก
ไปแล้วสองฉาก
ว้าว
ซิทคอมและถ่ายเร็วกว่าละครเยอะเลย
เออจริง
แล้วเดี๋ยวเธอลองฟังนะมันจะมีเสียงกิ้งกิ้งกิ้งเป็นการเตรียมตัวนะ
เออ
วันแรกที่ฉันมาถ่ายฉันก็ไม่รู้เรื่องฉันก็ถามพี่ผู้กำกับพี่ผู้กำกับเขาบอกว่า ได้เลยค่ะ
อ่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นแบบมาจากฮอลลีวูด
อ๋อให้เตรียมตัว
ใช่
มึงกล้าวัดใจกูขนาดนี้แสดงว่ามีอยู่แน่นอน
อาจารย์
มึงมีพิรุธกันไหม
สวัสดีค่ะ ไม่ยืนทำอะไรตรงนี้คะเนี่ยยืนให้ยุงกัดเปล่าๆเข้ามาข้างในไหมมาค่ะมาค่ะเชิญค่ะ
เป็นไงจ๊ะผ่านไปทั้งหมด
สี่ฉากอย่างรวดเร็วเธอเห็นไหมซีรีส์มันแป๊บเดียวหนึ่ง
ซิทคอม
อ๋อซิทคอมมันแป๊บเดียว
หนึ่งฉากเนี่ยเราถ่ายกันแค่ประมาณสองรอบเองแล้วบางทีนะพี่ๆเขาจะรวบรวบรวบแบบว่า
ถ่ายข้างในให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปรับข้างนอกข้างในสองข้างนอกสองเนี่ยเธอ
professional
สุดๆเธอได้ยินเสียงกิ่งหรือยัง
ได้ยินแล้วในฟุตมี
เออเออเป็นการเตรียมพร้อมระดับฮอลลีวูด เขาบอกว่าเขาส่งคนไปเรียนที่ฮอลลีวูดมา
เขา
ก็เลยเอามาปรับใช้
ฮอลลีวูดเกมไนท์
ไม่ใช่ น่าจะฮอลลีวูดจริงๆนะฉันว่า
ฉันดูบทแล้ววันนี้เธอเธอแทบไม่ได้ไปบางบาเลย
ฉันไม่ได้ไปบางบา
เหมือนเขาแบบเก็บช่วงที่เราแบบกินแต่งหน้ากันแล้วเพราะความจริงในนั้นมีบางบา
อ๋อใช่
ก็คือคนอื่นถ่ายกันไปแล้วแล้วก็ของเราอ่ะก็คือจะมาถ่าย
บ้านพี่ต่อแต่ปกติฉันอยู่บางบานี่ก็ครั้งแรกที่ฉันมาบ้านพี่ต่อเหมือนกันเออนั่นแหละออฟฟิศก็ดีออฟฟิศก็น่ารักประตูเข้าประตูออกดูดีส่วนคอนโดพี่ต่อเนี่ยน่าจะอยู่แถวคอนโดฉันเพราะว่าประตูทางเข้าเหมือนเดิมเหมือนเป๊ะเลย
วิวไม่เหมือนค่ะวิวของเขาไฮโซกว่าค่ะวิวเขาเป็นแบบว่า feel แบบในกรุงเทพแบบทองหล่อ
ในกรุงเทพตรงไหน
วิวบ้านเธอมีแต่ฝุ่นค่ะมีแต่ฝุ่นควัน
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา
ถ่ายยังไงก็จะเห็นคุณกรุงศรี
ใช่เมื่อกี้ยายต้นทำท่ากดตังค์เรียบร้อยแล้วอุ้ยคุณทำได้เหรอเนี่ยทำไมมันดูเบาจังเลยคะยายต้น
หรอ
เออมันเป็น mock up นะคะ
เกือบแล้ว
เกือบแล้ว นี่
เดี๋ยวฮารูฟึบเดี๋ยวฮารูฟึบ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
เฮ้ยตัวเองเป็นอะไรอ่ะโอ้นี่ทำแบบนี้ใส่ลมบ้าหมูแล้วมั้งพี่น้องดูพ่อบุ๋มแล้วต้องทำไงวะหายปอดสิครับเหรอ
เลิกกล้องแล้วจ้า ในเวลา
สามทุ่มห้าสิบห้า
ไม่แย่นะ
ซิทคอมไวมากเลยเนาะ
เพราะฉะนั้นอยู่นานๆนะคะ ขอให้สาลี่อยู่อยู่ในเรื่องนี้นานๆ
รู้สึกว่าแบบถ่ายแล้วชิล
เออ
ลารายการวันนี้ไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ถามมาว่า
สาลี่จะอยู่อีกนานแค่ไหนอันนี้ไม่สามารถตอบได้แต่จนถึงตอนนี้ยังมีการจองคิวอยู่ค่ะ
เขาก็ยังต้องเขียนบทให้สาลี่อยู่
ใช่ค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่ายีสลี่จะมีจุดจบอย่างไรหรือจะไม่มีจุดจบติดตามได้ในเป็นต่อค่ะ
เราควรจะไปแบบว่าฝากเนื้อฝากตัวกับคนเขียนบท
นี่ค่ะคุณเจนนี่เป็นคนนำฉันเข้ามานะนี่คือผู้มีอุปการะคุณนะ
ไปไหว้เร็วๆไหว้ดิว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 
โชคดีมากๆ
แต่ว่าทุกคนเห็นด้วยหมายถึงว่าเราแค่เสนอไป
อ๋อ
ทุกคนก็แบบ
ดูบทวันนี้เราก็
เจนนี่พยายาม
เห็นด้วยบทเป็นเธอมาก
ใช่ใช่เขาพยายามเห็นว่าเป็นแจ็คกี้นะ
หรอ
ใช่
ดูว่าผู้ชายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ตัวหรอไม่รู้ตัวหรอ
ก็จริงว่ะก็จริงอย่างที่เขาว่า
แต่ว่ายังยังอยู่ได้
อยู่ได้เรื่อยๆ
เรื่อย
ๆแต่นี่ก็ยังยังอยู่
ยังอยู่
อ่า
มีสันลี่มาอยู่
ไปไปไปกลับกลับกลับ
ไปอย่าลืม
นะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้
ซุปเปอร์
แตงให้สาลีด้วยวันนี้สาลีไปก่อนแล้วนะคะบายบาย